ความคืบหน้าโครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลตำบลละ ห้า ล้านบาท ขณะนี้มีการเสนอโครงการมาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ด โครงการ งบประมาณกว่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งสำนักงานงบประมาณประจำเขตได้อนุมัติมาแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหก โครงการ คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดหกเก้า งบประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทซึ่งแต่ละอำเภอจะดำเนินการตามระเบียบพัสดุของกรมบัญชีกลางในการกำหนดราคากลาง แต่งตั้งกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง และกรรมการตรวจสอบตามขั้นตอน ซึ่งเริ่มดำเนินการแล้ว และกำหนดกรอบระยะเวลาดำเนินการให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในส่วนของงบประมาณที่อนุมัติไปแล้วนั้น จะเริ่มออกดอกออกผลบ้างแล้ว เนื่องจากขณะนี้มีการเบิกจ่ายไปแล้วประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเศษ และได้เริ่มทยอยทำสัญญาไปบ้างแล้ว
ขณะนี้ก็มีการดำเนินการก็เบิกจ่ายไปแล้วประมาณเริ่มมียอดรายงานเข้ามาในหนึ่งล้านบาทเศษแล้ว แล้วก็ ทำ พี โอ ก็หมายความว่า เริ่มทำสัญญาไปแล้วก็ประมาณสักสามล้านเจ็ดห้าล้านอะไรราวๆเนี่ยครับก็ก็ทยอยทยอยไปเรื่อยนะครับจากที่เขาอนุมัติลงมาแล้วนะครับ
สำหรับการดำเนินโครงการนี้พบปัญหาหลักอยู่ สอง ประการ ประการแรก บางโครงการได้รับการอนุมัติไม่ถึง ห้า ล้านบาท เนื่องจากมีการถูกปรับลดวงเงินลง บางโครงการไม่ได้รับการอนุมัติ ทำให้วงเงินในหลายตำบลถูกปรับลด เนื่องจากไม่เข้าหลักเกณฑ์ไม่ถึง ห้า ล้านบาท กระทรวงมหาดไทยจึงต้องหารือร่วมกับสำนักงบประมาณ เพื่อหาแนวทางดำเนินการให้ได้จำนวนเงินตำบลละ ห้า ล้านบาทและประการที่สองในบางพื้นที่อยู่ในเขตที่หน่วยงานอื่นรับผิดชอบ เช่นที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติ ซึ่งมีขั้นตอนในการขออนุญาตค่อนข้างนาน ส่งผลต่อระยะเวลาในการดำเนินโครงการ ซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จและเบิกจ่ายภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านอกจากนี้จะมีการหารือร่วมกับสำนักงบประมาณ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป ส่วนความโปร่งใสในการดำเนินโครงการนั้น อธิบดีกรมการปกครองยืนยันว่าต้องชี้แจงรายละเอียดทุกโครงการให้ประชาชนทราบได้อย่างชัดเจน และต้องนำข้อมูลบันทึกลงในเว็บไซต์ เพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ นอกจากนี้ยังแต่งตั้งการคลังจังหวัดเข้ามาดูแลการดำเนินงานตามขั้นตอนระเบียบพัสดุ เพื่อให้ถูกต้องตามขั้นตอน เนื่องจากโครงการมีจำนวนมาก ทั้งยังประสานกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในแต่ละจังหวัด ให้ช่วยดูแลติดตามการดำเนินงาน เพื่อเป็นการป้องปรามอีกทางหนึ่งรวมทั้งแต่งตั้งกรรมการตรวจการจัดซื้อจัดจ้างมาจากภาคประชาชนอย่างน้อยสองคน เพื่อร่วมตรวจสอบการดำเนินงานด้วย
ทุกส่วนราชการเข้ามามีส่วนร่วม ใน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 เรื่องของการติดตามตรวจสอบทั้งเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับในพื้นที่แต่ขณะเดียวกันทางกรมการปกครองทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้กำชับไปยังผู้ปฏิบัตินะครับ ระดับในอำเภอระดับผู้ปฏิบัตินะครับในพื้นที่ว่า ไม่ให้มีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นถ้ามีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นก็จะดำเนินมาตรการทาง ทางวินัยอย่างเด็ดขาดนะครับ
สำหรับการดำเนินงานของโครงการที่ผ่านมาพบว่าสอดคล้องเป็นไปตามประเภทที่กำหนดซึ่งได้มีการพิจารณาเป็นไปตามความต้องการของประชาชนและผ่านความเห็นชอบจากกรรมการหมู่บ้านและจากการดำเนินงานโครงการพบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจและมองว่าการดำเนินโครงการนี้สามารถตอบโจทย์การแก้ปัญหาในพื้นที่ได้